สนับสนุนโดย Euro Cake อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับ ผมมาร์ชภูบดินทร์ผู้สุวรรณนะครับ และพี่วันกล้าขวัญแก้วใน EURO CAKE Update ฟุตบอลยุโรป สองพันสิบหก นะครับ ผ่านพ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้แมตช์ชิงชนะเลิศนะครับ ระหว่างเจ้าบ้านฝรั่งเศสกับทีมชาติโปรตุเกส มีหลายคนนะฮะที่ทายไว้ว่าใครจะได้แชมป์ ถ้าอยากรู้ความชัดเจนเนี่ยเราไปดูใน Facebook คุยข่าว สิบโมงได้ เป็นยังไงบ้างครับพี่วันกล้าเมื่อคืนนี้ฮะ
พูดแล้วยั่ว ยั่วอยากจะเปิดเวลาช่องห้าสักชั่วโมง
โอ้โห
บนดีดีเยเดชองของฝรั่งเศสว่าจะจัดเทคนิคนี่ไม่เข้าตากรรมการจริงๆแล้วผมนี่โดนไลน์พ่อตามาตั้งแต่เช้าหกโมง
ไม่เข้าใช่ไหมครับ ครับว่า
พ่อตายแล้วลูกฝรั่งเศส เพราะว่าแกมาถามผมว่าส่งไปรษณียบัตรไปนี่ทีมอะไรผมบอกฝรั่งเศสเลยครับโปรตุเกสไม่ต้องเขียนเลยผมยืนยัน
<laughs> ครับ ครับ อ่า
เรียบร้อยครับ
นั่นไงนะฮะ
ผมนี่ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน
ฟุต
นี่กลับไปบ้านนี่ไม่รู้ว่าภรรยาจะให้เข้าบ้านหรือเปล่าเพราะขัดใจพ่อตา
<laughs> อ่ะ เอาละครับเราไปกันที่ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับ
เฮ้ย
รอบชิงชนะเลิศต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างตรึงเครียดนิดนึง เพราะว่าเริ่มเกมมาเนี่ยทางโปรตุเกสต้องเสียผู้เล่นคนสำคัญอย่างคริสเตียโนโรนัลโดไปจากการเสียบของปาเยสนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยถึงกับร้องไห้เลยทีเดียว แต่นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับทำให้เพื่อนร่วมทีมของโปรตุเกสร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ฝ่าฟันอุปสรรคจนไปถึงช่วงต่อเวลานะครับ แล้วก็เป็นเอแดที่ลงมายิงประตูชัยให้โปรตุเกสเป็นแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในครั้งนี้ไปได้นะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของประเทศโปรตุเกสด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกของโรนัลโดด้วยนะครับ ใครที่ดูถ่ายทอดสดช่วงท้ายเนี่ย เจ้าตัวถึงกับออกมาสั่งเกมนึกว่าโค้ชเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็คือผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับพี่วันก้ามีสรุปเรื่องราวต่างๆในยูโรมาฝากกับคุณผู้ชมด้วยนะครับ มีอะไรบ้างครับพี่วันก้าครับ
ครับผมก็สำหรับทีมโปรตุเกสในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นทีมแรกเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ของเขาครั้งแรกที่ได้
อืม ครับ
แล้วก็ทุกๆสิบสองปีก็กลายเป็นว่าจะต้องมีทีมใหม่เนี่ยได้แชมป์เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ อ่าครับ
แล้วก็ การคว้าแชมป์ครั้งนี้ของทางโปรตุเกสนะครับ
ครับ
จะได้เงินรางวัลไปทั้งสิ้นนะครับ ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดล้านยูโร
โอ้โห
ที่เห็นแบบนักเตะดีใจกอดกันกลมนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ
เงินเยอะ
คือเขาบวกลบคูณหารแล้วได้มาทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ล้านบาท
ครับ
หารกันผมเอาไปลองหารดูนะครับยังไม่มีใครหารผมเอาไปหารสามสิบก็จะตกประมาณคนละสามสิบเจ็ดล้านบาทครับ
โอ้โห
นักเตะโปรตุเกส ก็คงจะเรียกว่าได้ไปพักร้อนกันอย่างมีความสุข
ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลย
แต่ว่าโรนัลโดอาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าของเขาเนี่ยรวยอยู่แล้วแต่ว่าของเขาเนี่ยถือว่าตั้งใจมากอยากเป็นประวัติศาสตร์ในชีวิตของเขาไม่เคยได้แชมป์อะไรกับทีมชาติเลยมีสโมสรได้หมดแล้ว
ครับ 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 ใช่ เพราะว่า อย่างโรนัลโดเนี่ยต้องบอกว่าได้แชมป์มาหมดแล้วนะครับ สโมสรนะครับ แชมป์ทั้งยุโรปทั้งในประเทศนะฮะ แต่เหลือเมเจอร์รายการใหญ่ๆก็คือบอลยุโรปกับฟุตบอลโลกนี่แหละที่ยังไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ได้ฟุตบอลยุโรปเรียบร้อยแล้ว
ครับผมก็ ในครั้งต่อไปนะครับศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนั้นทางยูฟ่าเนี่ยจะเปลี่ยนระบบการจัดแข่งขันใหม่
ครับ ครับ
นะครับจะ เมื่อก่อนจะเป็นเจ้าภาพประเทศ
อ่า
ต่อไปเป็นทวีปเลยครับ
โอ้
ก็คือว่าทั้งทวีปยุโรปเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพกันหมดทั้งสิบสามประเทศ
ครับ อืม
เรียกว่าคุณมาร์ทเนี่ยไปดูฟุตบอลยูโรครั้งหน้าปี สองพันยี่สิบ นะครับ ต้องเรียกว่าจองตั๋วรถผมว่าเสียค่ารถประมาณ
เห็น <laughs>
สามแสน นะ ค่าตั๋วประมาณสักแสนหนึ่ง
ครับผม
นะครับก็เรียกว่า ต้องมีความพยายามในการเดินทางหน่อยแต่ว่าก็จะเปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งใครเชียร์ทีมไหนไปอยู่สนามไหนเนี่ยก็อาจจะได้ไปเที่ยวแต่ละประเทศในยุโรปก็อาจจะแบบสนุกสนาน
ครับ อืม ครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นการ
นะครับแต่ว่านัดชิง
ครับ
จะไปชิงกันที่เวมบลีย์ประเทศอังกฤษนะครับ
อ่ะเราไปดูแมตช์ชิงเลยแล้วกันถ้างั้น
อ๋อแมตช์ชิงก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะผมทราบราคาค่าตั๋วเมื่อวานนี้นะครับบัตรสามร้อยปอนด์อ่าสามร้อยยูโรเนี่ย
ครับผม ครับ
ก็ขยับขึ้นไปสิบเท่า
อืม
จากประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เมื่อวานบัตรแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
โอ้ ครับ
ผมคิดว่าถ้าได้ตั๋วไปนั้นมาคงขาย
ขายไหม
<laughs> คงไม่ไม่เอาไว้
<laughs> ดูทีวีชัดกว่า
นะฮะ อ่ะ
ครับ
มาสรุปนิดนึงนะครับเกจิของเราเนี่ยให้กันมาตลอดทั้งเดือนมาสรุปว่า
ครับ
ใครให้ เข้าป้ายยังไงบ้างเดี๋ยวจะมีของรางวัลไปแจกเกจิของเรานะครับว่า
ครับ อืม
แต่ละคนเนี่ยมีการทายผลยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูก็ปรากฏว่าทางโชคทวีพรหมรัตน์เนี่ยได้ยี่สิบสองนะแกมาแม่นรอบแปดทีมนะให้ยาวๆยาวๆมาเนี่ยก็จะมาเข้าป้าย
ครับ อ๋อ
ได้ถึงยี่สิบสองคู่จากทั้งหมดสี่สิบคู่แต่ผมถึงแม้จะขี้เรในนัดชิงนะครับ
ครับ ครับ อืม
ผมก็เทียบเท่ากับโชคทวีเหมือนกันยี่สิบสองคู่
อืม
โค้ชเฮงของผมนี่รู้สึกว่าจะพลาดเที่ยวนี้ประธานเทคนิคสิบสามคู่จากสามสิบเจ็ดคู่
ครับ
นะครับเออก็เป็นสถิติที่เรารวบรวมมาจากเกจิที่ให้จะได้รู้ว่าคราวหน้าจะไปถามใครดี
ครับ อืม นะครับนี่ก็เป็น
<laughs> นะครับ
เกจิอาจารย์นะครับ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟุตบอลที่มาให้คำแนะนำนะครับในการดูฟุตบอลอย่างถูกต้องนะครับ เอาละครับ ปิดท้ายนะครับในช่วงของ EURO CAKE Update นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายของเรานะฮะในการจัดรายการเราเลยมีรางวัลเยอะมากมายนะครับที่จะมาแจกคุณผู้ชมนะครับคำถามง่ายๆนะครับก็คือว่าใครเป็นผู้ทำประตูให้กับทีมชาติโปรตุเกสแมตช์ในแมตช์ชิงชนะเลิศเมื่อคืนนี้นะครับ ทราบคำตอบแล้วส่งมาที่ Facebook รายการคุยข่าว สิบโมงนะครับ วันนี้เรามี gift set จากทางยูโรมาแจกด้วยนะครับ รวมไปถึง gift set จากทางบางกอกการาจนะฮะมูลค่า หกพัน บาท นาฬิกาเอ็ดวิน มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของ Euro Cake นะครับลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับหนึ่งตัว บัตรชมฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย มาแจกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมด สิบ ใบ ห้า รางวัลนะครับ ทราบคำตอบแล้วก็รีบส่งมานะครับ วันนี้ผมมาร์ชภูบดินทร์ผู้สุวรรณนะครับ และพี่วันกล้าขอนแก้วต้องขอขอบคุณมาก พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ